คราวนี้เรามาดู บุคคลแรกนะครับ เป็นพระมหากษัตริย์ในสมัยสุโขทัย นักเรียนก็อ่านเอาเป็นส่วนใหญ่นะครับ คุณครูก็จะพูด น้อย แล้วก็ จะตั้งคำถามให้นักเรียน ตอบ นักเรียนเลือกคำตอบข้างล่าง หรือมันอาจจะอยู่ข้างบนก็ได้ ท่านนี้มีชื่อว่าพ่อขุนศรีอินทราทิต ปีครองราชย์เนี่ยรู้จัก ปี 1792 พ.ศ. นะครับ มาถึงปีไหนเนี่ย ไม่ปรากฏชัดเจน มีชื่อเดิมว่าพ่อขุนบางกลางหาว เป็นเจ้าเมืองบางยาง ก็เป็นสหายสนิทของพ่อขุนผาเมือง เจ้าเมืองราช เรารู้จักเมืองประวัติศาสตร์ที่สำคัญในยุคสุโขทัยสองเมืองแล้วเนาะ เจ้าเมืองบางยางกับเจ้าเมืองราช พ่อขุนผาเมืองเจ้าเมืองราชเป็นโอรสของพ่อขุนศรีนาวนำถุม ซึ่งเป็นแคว้นสุโขทัยเดิมนะ แสดงว่ามีแคว้นสุโขทัยเดิม และก็มีแคว้นสุโขทัยใหม่ที่ สถาปนาขึ้นมา พ่อขุนศรีอินทราทิตเป็น กษัตริย์องค์แรกของอาณาจักรสุโขทัย ทีนี้ท่านทำอะไรบ้าง ก็จำแนกเป็นเรื่องของความมั่นคง เพราะเนื่องจากหลังจากพ่อขุนศรีนาวนำถุม สิ้นพระชนม์ไปก็มีขอมสบาดโขนลำพง เข้ายึดเมืองสุโขทัยไว้ ท่านก็ เป็นคนไปขับไล่ขอมสบาดโขนลำพงออกจากเมืองสุโขทัยได้สำเร็จ ซึ่ง ที่สามารถ ขับไล่ ขอมออกไปได้สำเร็จก็เนื่องจากว่า ปัจจัยสำคัญก็คืออาณาจักรขอม เสื่อมอำนาจลงไป แล้วก็ สุโขทัยก็มีความเข้มแข็งมีความสามัคคี พ่อขุนผาเมืองก็ เลยยึดเมืองสุโขทัยไว้ พ่อขุนบางกังหาวก็ยึดเมืองศรีสัชนาลัยไว้ ทีนี้คำถามของคุณครูคุณครูจะถามว่า พ่อขุนศรีอินทราทิตเนี่ย ท่าน ไปปราบ ขุนสามชนไปรบกัน อยู่ที่ เมืองชอด ซึ่งช่วงนั้น ยกกำลังเข้ามา ยึด เมืองชอดกับเมืองสุโขทัย ท่านไปปราบเมือง ขุนสามชน เจ้าเมืองชอด อยากถามว่า เมืองชอดเนี่ยอยู่ในจังหวัดอะไร ถ้านักเรียน อ่านแล้วเจอคำตอบแล้วก็ให้ เลือกคำตอบได้เลยครับ